เจอนีนแบบนี้นะคะ รับรองว่าเราจะได้เจอความชิคและความชิลพร้อมทั้งวิถีชีวิตที่เราจะได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมของผู้คน เมื่อก่อนเนี่ยอีสานอยู่ใต้ทะเล เป็นพื้นที่ให้เราเนี่ยสามารถมาโชว์งานอาร์ตได้นะคะคือใครก็ตามที่เป็นศิลปินรวมถึงแม้กระทั่งนักศึกษา งานเซรามิกที่นี่เนี่ยน่าซื้อน่าใช้น่าปั้นไปหมดเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทาง กลับมาพบกันวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้กันอีกแล้วนะคะ กับโอนินทิตินันคลังเพชรครับผม เจอนีนแบบนี้นะคะ รับรองว่าเราจะได้เจอความชิคและความชิลพร้อมทั้งวิถีชีวิตที่เราจะได้เห็นแบบโอ้โห ทั้งศิลปะวัฒนธรรมของผู้คนอย่างแน่นอนเลยละค่ะแล้วในวันนี้นะคะนีนพาเพื่อนๆมาชิคชิลกันที่ภาคอีสานอีกแล้วจ้า นีนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ขอบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่านี่เนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่นีนมาที่จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ และเราจะเที่ยวไม่ซ้ำทางไปพร้อมๆกันค่ะ ที่แรกนะคะที่นีนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไม่ซ้ำทางที่จังหวัดอุดรธานี นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่เวิร์กช็อปค่ะ นีนจะพาเพื่อนๆนะคะไปที่ Moon Day Pottery ค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีเวิร์กช็อปทำงานปั้นไปจนถึง paint เซรามิกเลย และที่สุดท้ายนะคะ เราปิดทริปกันที่คาเฟ่จ้ะ นั่นก็คือ Two Sons Cafe ค่ะ เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ feel ไม้นะคะ ผสมความเป็น modern นิดๆเบเกอรี่ทั้งอาหารเครื่องดื่มของเขาเนี่ยเป็น homemade ด้วยอู้ จะอร่อยจะสดชื่นแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ เพราะในวันนี้นี่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปในธีมอุดรออนซอนม่วนหลายไม่มีเบื่อ ไปกันเลยจ้า ทินทิดิดินทินทินทิน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แรกในเที่ยวไม่ซ้ำทางที่อุดรธานีแห่งนี้ค่ะและนี่นะคะพาเพื่อนๆมาที่นี่เลยพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะในตึกแบบโคโลเนียลสีเหลืองนี้นะคะเป็นสองชั้นด้วยกันนี่ขอบอกก่อนนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาเคยเป็นโรงเรียนราชินูทิศนั่นเองนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็มีการเปิดการเรียนการสอนที่ตึกนี้เนี่ยแหละแต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะคะโรงเรียนเขาก็ไปสร้างตึกใหม่ตึกนี้เขาก็ไม่ได้ใช้นะคะเขาก็เลยมีการดัดแปลงให้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนี้นี่เองค่ะ และตอนนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะนีนพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีแล้วค่ะและนีนนะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะนีนมีไกด์ของเราด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะหนูอยากถามก่อนว่ารูปปั้นด้านหลังนี้ท่านคือใครเหรอคะ
อ๋อ รูปปั้นที่เราเห็นอยู่นี้คือรูปปั้นของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม พระองค์ท่านจะเป็นพระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่สี่ โดยพระองค์ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้สำเร็จราชการมณฑลเดินทางมาสร้างบ้านแปลงเมืองที่บ้านเดื่อหมากแข้ง ซึ่งปัจจุบันก็คือจังหวัดอุดรธานี แล้วก็วันที่ท่านเดินทางมาถึงก็คือวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งเราถือว่าเป็นวันก่อตั้งเมืองอุดรธานี เพราะวันที่พระองค์ท่านเดินทางมาถึงเป็นวันที่ดอกจานหรือดอกทองกวาวบานสะพรั่งทั่วเมือง เราก็เลยใช้ดอกจานหรือดอกทองกวาวเป็นดอกไม้ประจำเมือง แล้วก็ใช้สีส้มหรือสีแสดเป็นสีสัญลักษณ์ประจำเมืองอุดรครับ ที่นี่เราแบ่งคอนเซปต์ใหญ่ๆเป็นสองส่วนด้วยกัน
ค่ะ
ชั้นล่างจะเป็นเรื่องราวของอุดรในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสร้างเมือง ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมได้เดินทางมาสร้างบ้านแปลงเมือง
อืม
มีห้องเรียนซึ่งเราจำลองเป็นห้องเรียนของโรงเรียนราชินูทิศ
แล้ววันนี้นะคะ เวลาคุณครูสอนอ้าวกอก็เอ๋ยกอตอนนี้นะคะนินพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่ชั้นสองของพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีแห่งนี้ค่ะเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันต่อดีกว่าว่าอุดรธานีเนี่ยมีอะไรให้เรารู้จักเพิ่มอีกบ้างค่ะ เมื่อใดเอ่ยรถไฟจะมาค่ะก็ทำได้ เหมือนอองซองไหมอองซอง และเดี๋ยวนินจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูโซนที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอีสานอยู่ใต้ทะเล ฉันมีความสุขมากแล้วฉันคงจะต้องจากที่แห่งนี้ไปนะบ้านทรายทอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนค่ะกับสถานที่แห่งนี้นะคะกับพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะและนินขอบอกเลยนะคะว่าตอนที่นินเข้าไปเนี่ยโอ้โหมันสนุกมากเพราะว่าเขาเหมือนมี interactive มีการจัดแสดงที่เราสามารถสนุกไปกับการให้ความรู้ของเขาด้วยเป็นที่อีกที่หนึ่งที่นินแนะนำสุดๆเลยค่ะเอาล่ะเราจบความรู้กันไปอย่างแน่นเอียดแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราจะไปใช้มือกันต่อจ้า
ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ ซี พี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
มาถึงจุด checkpoint ของเราจุดที่สองกันนะคะและนีนค่ะพาเพื่อนๆมาที่นี่เลย Nuoro Art Space นั่นเองค่ะที่นี่นะคะเขาเป็นตึกคูหาเดียวค่ะมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะคะซึ่งชั้นแรกเนี่ยเขาได้เอาไว้จัดแสดงงานอาร์ตค่ะเป็นพื้นที่ให้เราเนี่ยสามารถมาโชว์งานอาร์ตได้นะคะส่วนชั้นต่อมานะคะก็เขามีมุมไว้อ่านหนังสือด้วยงานศิลปะที่นี่เขาจะเป็นยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวตามนีนขึ้นไปเวิร์กช็อปกันดีกว่าค่ะ โห และตอนนี้นะคะนินก็พาเพื่อนๆเข้ามาอยู่ด้านใน ตอนนี้เขาก็มีชิ้นงานอาร์ตที่จะแสดงอยู่ค่ะ เขาบอกว่างานอาร์ตที่เพื่อนๆกำลังเห็นนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะยุคโบราณของจังหวัดอุดรธานีค่ะ อย่างแก้วที่มีหูเหมือนเป็นพญานาคอย่างนี้ มีสลักด้วยคำว่าอุดรธานีตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก อะไรเงี้ย โอ้โห นินว่ามันทำให้เราแบบเห็นความเป็นอุดรธานีเพิ่มขึ้นนะคะ มาค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เรามีสองท่านนะคะ มาอยู่ข้างๆเราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเวิร์กช็อปกันนะคะ นินขอถามพี่เอกก่อนว่า Moon Day Pottery เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงคะ
ก็จากความชอบครับ พอเราเริ่มเปิดมาตั้งแต่ปี
อืม
หกสอง
อื
ตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าปีแล้วครับ
ม
ทีนี้ก็มาจากการที่พอเราเริ่มทำเซรามิกแล้วเราชอบ เราก็เลยมาเชื่อมโยงกับตัวบ้านเชียงครับ วัฒนธรรมก่อนประวัติศาสตร์ในจังหวัดอุดรธานีครับ ว่าทำไมบ้านเชียงมันมาสุดที่เครื่องปั้นดินเผา
อืม
เราอยากจะให้มันพัฒนามาเป็นรูปแบบของงานเซรามิก ประยุกต์ใช้กับสิ่งต่างๆได้
อืมความครีเอทีฟของพี่ๆที่นี่เนี่ยเขาน่ารักมาก นอกจากเขาจะเอาความเป็นบ้านเชียงเข้ามา มัน adapt กับความเป็นสมัยใหม่ของพี่ๆทุกคนด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นงานเซรามิกที่นี่เนี่ยก็จะน่ารักดูแบบน่าซื้อน่าใช้น่าปั้นไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะปั้นแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่านี่เนี่ยจะปั้นออกมาได้น่ารักแบบนี้หรือเปล่า ไปลุยกันดีกว่าค่ะมา
เทคนิคที่เราใช้วันนี้จะเป็นการรีดเป็นแผ่นแล้วก็ขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ เราจะมีแม่พิมพ์ให้ ซึ่งก็จะเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการ เอาฟองน้ำเช็ดให้เขาเรียบขึ้นค่ะ
เกลี่ยมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ถูได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเกล็ดให้เขาเรียบอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเขาเป็นเส้นยาว
โอเคค่ะ
วิธีการต่อดินเข้าด้วยกันก็คือเดี๋ยวเราจะใช้น้ำกาวหรือว่าน้ำสลิป เวลาเราจะติดชิ้นงานเข้าด้วยกันนะคะ เราจะต้องทากาวก่อนเสมอ เพราะว่าเวลาเราติดเข้าไปเฉยๆดินมันยังมีความชื้นอยู่ตัวสีที่เราจะใช้เพ้นท์วันนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง เราเรียกว่าเทคนิคเอนโกเขาจะเป็นสีสำหรับเพ้นท์เซรามิก แล้วก็ผสมอยู่ในเนื้อดินเพื่อให้เราสามารถเพ้นท์ได้ตอนที่เรายังไม่ได้เผาพอแห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเผาบิสรอบแรกอยู่ที่ประมาณแปดร้อยองศา แล้วก็รอให้เขาเย็นตัวอีกทีนึงเราออกมาแล้วก็ชุบน้ำเคลือบ แล้วก็เผาอีกทีที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แล้วเป็นการเผาไฟสูงเพื่อให้อะเคลือบมันหลอมแนบลงไปกับตัวชิ้นงานนี้ แล้วก็จะออกมาเป็นเซรามิก เราก็จะเอามาใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ
อ่า และนั่นก็คือขั้นตอนคือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดมาที่นี่ก็คือมีส่งไหมคะ
มีค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจจะมาเวิร์กช็อปอะไรพวกนี้ก็จองเข้ามาได้ แล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บทางร้านก็จะเผาเคลือบอะไรพวกนี้ให้ค่ะ
ครบจบในที่เดียวมาปั้นมา paint หลังจากนั้นทางร้านก็จะเป็นคนอบขนส่งให้เราอีกที
ท่านไหนที่สนใจอยากหาพวกแบบของขวัญให้คนพิเศษหรือว่าช่วงเวลาพิเศษอะไรพวกนี้ก็สามารถนัดกันมาทำเองได้ค่ะ ก็จะมีแบบ moment ดีๆกลับไป
<laughs> ยังไงก็ฝาก Moon Day Pottery ด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้นินขออนุญาตไป paint เจ้าสิ่งนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะพาไปอีกที่หนึ่ง รอติดตามกันเบรกหน้าค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนแลกลุ้นรางวัลผ่าน เซเว่น App วันนี้ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Powering the future Empowering the people.
มาถึงซี่สุดท้ายของเรากันแล้วค่ะ ที่อุดรธานีแห่งนี้นะคะ นินพาเพื่อนๆทุกคนมาเช็คอินกันที่ด้านหลังนี้เลย Two Sons Cafe ค่ะ ก็อย่างที่นินบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าทั้งเบเกอรี่ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มเนี่ยเขาเป็น homemade หมดเลยวู้ แล้วดูจากด้านนอกนะคะ จุดที่เป็นไฮไลท์ของคาเฟ่ที่นี่เลยก็คือนี่ค่ะ ตัวอาคารเรือนไม้ด้านหลังนี้นะคะนี่ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าด้านในเนี่ยจะอบอุ่นและมีอะไรให้เราทานบ้าง ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเลยค่ะ โอ้โห นี่คือเจ้าของร้านตัวจริงนะคะ ตรงนี้นะคะมีเมนูและเครื่องดื่มให้เราเลือกเยอะมากๆ ทั้งเมนูของหวานแล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งทานด้วยกันดีกว่าค่ะ ใช่ไหมนะ ฮู้ ไปค่ะ มาแล้วค่ะ นี่หน้าตาทั้งของหวานของคาว รวมถึงเครื่องดื่มที่ Two Sons Cafe แห่งนี้ค่ะ เรามาดูกันว่านีเลือกอะไรมากินกับเพื่อนๆบ้าง ที่นีเลือกมานะคะ นี่คือผัดซีอิ๊วหมูห่อไข่ค่ะ ต่อมานะคะนี่คือหมูกระเทียมไข่ดาวโห น่าทานมาก ซึ่งหมูกระเทียมเขาก็คือแบบมีความชุบแป้งทอด และอย่างสุดท้ายนะคะ นี่เลยสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลค่ะ เรามาที่ของหวานกันดีกว่า ของหวานคือนี่เลยแต่แตนเค้กช็อกไร้แป้งค่ะ นี่โอ้โห มาพร้อมกับผลไม้แบบน่าทานสุดๆค่ะ รวมไปถึงนี่เลย ครัวซอง ด้านในเหมือนจะมีไส้ด้วยนะคะ และเครื่องดื่มที่นี่เลือกมาค่ะ เอาใจสายกาแฟสุดๆค่ะ มีสองอย่างคือ black orange ค่ะ แล้วก็ black coconut หรือว่ากาแฟส้ม แล้วก็กาแฟมะพร้าวนั่นเองค่ะ เรามาชิมเครื่องดื่มกันก่อนดีกว่า ไป อืม อ้ายสดชื่นมากค่ะ ตัวน้ำส้มเนี่ยมีความหวานนะคะ แล้วก็เปรี้ยวกำลังดี มาที่เจ้า black coconut ดีกว่าค่ะ หรือว่ากาแฟมะพร้าวนะคะ อืม มีความมนมนนวลๆของตัวน้ำมะพร้าวนะคะ เป็นกลิ่นกาแฟก่อนแล้วก็ตามมาด้วยมะพร้าว ซึ่งมันอร่อยมากๆเลยละค่ะ เรามาที่ของคาวกันดีกว่านะคะ สปาเกตตี้ละกันอ่ะเครื่องแน่นมาก กุ้งเอยปลาหมึกเอยคือโอ้โหแน่นสุดๆละมุนลิ้นทุกอย่างอร่อยมากมาก อืม อร่อยมาก อาหารคาวของเขารสเลิศมากค่ะ มาต่อกันที่ของหวานกันดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าเค้กช็อกไร้แป้ง อืม ตัวเค้กเขานะคะคือแบบนุ่มมาก ละลายไปในปากเลย ช็อกโกแลตมันแบบสวัสดีจ้า แตกออกมาอย่างเงี้ย มันแบบโอ้ย ช็อกโกแลตเต็มปากไปหมดเลยนินว่าใครที่ชอบช็อกโกแลตนะคะ จานนี้อร่อยมาก เอาล่ะมาที่ครัวซองกันดีกว่า นี่ ด้านในนะคะ เขาเป็นไส้ช็อกโกแลต อืม อร่อยมาก แป้งครัวซองกรอบกำลังดีเลยค่ะ ตัวด้านบนนะคะ แล้วพอเรากัดเข้าไปเนี่ย ความนุ่มข้างล่างคือ อือหือละมุนลิ้นหอมเนย แล้วตามมาด้วยรสชาติของช็อกโกแลตที่มันมีความเข้มมันกำลังดี พอทานเข้าไปคือ อร่อยมากค่ะ อือหือ ใครนะคะอยากตามนินมาเที่ยวที่ Two Sun Cafe แห่งนี้นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่อุดรธานีค่ะ แล้วนินแนะนำมากถือว่าเป็น one stop service ได้เลย เพราะว่ามีทั้งแบบอาหารทุกอย่างคือใครกำลังจะเดินทางไปต่อท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งตรงนี้ก็สามารถเป็นจุด drop แบบทานทุกอย่างได้เลย เป็นจุดพักได้เลย ซึ่งมัน work มาก ๆ ค่ะ ยังไงฝาก Two Sons Cafe ด้วยนะคะ และเดี๋ยวนินขอนั่งทานอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายรายการค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆค่ะกับอุดรออนซอนม่วนหลายไม่มีเบื่อกับเที่ยวไม่ซ้ำทางกับนีในวันนี้ค่ะ ทั้งชิคทั้งชิลโอ้โห วันนี้เราไปหลายที่มากๆ ที่แรกนะคะที่นินพาเพื่อนๆไปเที่ยวไม่ซ้ำทางเนี่ยก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะ และที่ที่สองนะคะที่นินพาไปนินพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปเวิร์กช็อปกันที่ Moon Day Pottery ค่ะ ใครที่เป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อนๆอยากหากิจกรรมทำเนี่ยที่นี่ตอบโจทย์สุดๆเลยละค่ะ และที่สุดท้ายนะคะที่เราเพิ่งไปกินกันอิ่มมาก นั่นก็คือ Two Sons Cafe ค่ะ โอ้โห ที่นี่อาหารคาวอร่อยมาก อาหารหวานก็อร่อย เครื่องดื่มก็ดี และที่สำคัญนะคะ บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นสุดๆ ไปเลยละค่ะ เหมือนที่เขาบอกไว้ว่าเป็นคาเฟ่ของครอบครัวจริง ๆ ค่ะ ใครนะคะอยากตามนีนมาเที่ยวไม่ซ้ำทางแบบนี้ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ส่วนใครที่สแกนไม่ทันนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ search Facebook เลยค่ะ เที่ยวไม่ซ้ำทาง รับรองว่าจะเห็นที่เที่ยวต่างๆ มากมายเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะนีนใช้งบไปเพียงแค่ ในครั้งหน้านะคะ นีนจะพาไปชิคและไปชิลที่ไหนอีก ติดตามกันได้ค่ะ ส่วนในวันนี้มายังต้องแพ้เพราะลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมนะคะ เที่ยวทั้งทีอยากให้คุณเที่ยวไม่ซ้ำทางค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยชิบ โอ้
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เซเว่น อีเลฟเว่น
Amarin Tiwi.